ตอนสมัยก่อนเด็กๆเชียร์ทีมอะไรตอนนั้น
ผมเชียร์รังสิต
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คนแรกที่ตกใจ
ดีดีดี
ส่วนตัวพี่พี่เชียร์ฮอลแลนด์
แล้วส่วนหัวเชียร์ที่ไหน
อุ้ย
ส่วนหัวก็เชียร์เอ่อ
อะไรวะ
ปาไว้เลย
กินไม่ทันเนี่ย อืม
มาแล้ว
วาซาบินี่หว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Hops and Hop Craft Bar นะคะ ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ลาดพร้าวซอยสี่ที่โรงแรม The Quarter นะคะซึ่งเป็นร้านของโปรดิวเซอร์เรานั่นเอง
อ่า
ซึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา คนแรกได้แก่พี่ตั๊ก
อ้าวไม่ใช่
คือสองนี่เป็นพิธีกรหลักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไปนั่งคู่กันตรงโน้น
ใช่ รายการนี้ไม่มีเหี้ยอะไรพี่
สลับได้เลยสลับเลย
เอาสลับสลับ
ไม่
เออเลยจัด
พี่อู๋คนคนไม่ดีเลยอ่ะ วันนี้พบกับ
เออ
พี่ต้องจริงจ้า
เอา เอ้ย
พอ
เต้นเก่งว่ะ
พออะไรเนี่ย
พี่ต้องให้เป็น เอ เค เอ อะไรเดีย
ก็เป็นต้องรับแก๊สนี่แหละดีแล้วยังไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ใครไม่จะเอาชื่อต้อง
และพี่อู๋อะไรเดียพี่ปาล์ม
อู่โคตรคู
คู่หลายที่หลายที่
ใช่เหรอ
โอ้ยผมอยู่ที่
หลายที่
พี่อู๋โคตรคูลเหรอพี่อู๋โคตรคูลนะคะ
เดียวแล้วใช่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ วันนี้เราได้หัวข้อของแต่ละคนไปแล้วเพราะ
ใช่
อ่า
ฉะนั้นเริ่มค่ะ
เอาที่เสียสละด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่
อ่ะ
ไอ้พลอยก่อนเลย
โอเคค่ะ
อ่ะ
พลอยเป็นภาพรวมของ FIFA World Cup ปีนี้นะคะ ก็คือทำไมนักเตะถึงเจ็บเยอะนะคะ ก็เลยทำให้นักเตะหลาย ๆ คนเนี่ยหมดโอกาสสำหรับพลอยพลอยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของตารางเวลาที่ผิด
ถูกต้องของพลอยไง
เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะไม่ได้จัดในช่วงนี้
อ่า
มันก็เลยทำให้นักเตะเนี่ยแบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เราจัดกลางปี
ยมอะ
คำเหี้ยอะไรโยม
เราก็คือแบบว่าเอื่อมเอื่อมเนยเนยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เออมันแบบมันแบบว่ามันมันล้า
อืม
มันกรอบไปหมดแล้วอ่ะถามพี่บางก็ดีกว่า
อืม
อ่า
พี่บางคิดว่าเพราะอะไรคะ
พี่ว่ามันลงเล่นเยอะกันไปหน่อย
อ่า
อย่างเงี้ยไปหน่อยแล้วปกติมันจะเล่นกันแค่ช่วงไอ้ mid-term ตรงกลางมันก็เลยทำให้นักเตะมันมีช่วงเวลาที่ได้พักสองสามสัปดาห์กูไม่กลัวอะไรเหี้ยลงก็โดนไอ้สัตว์กูอยากให้ความรู้คนดูไอ้เหี้ย
อ่า
เออ
ไอการมาเตะแล้วก็แบบไม่ได้พักเลยเล่นกันมาโดยตลอดเนี่ยมันก็เลยทำให้นักเตะมีโอกาสได้รับบาดเจ็บ
ภาพเป็นของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าทีมทีมเราซีเรียสเลยนะ ทีมเราเล่นมาเล่น gegenpressing ตลอด
อ่
อ่า
มันวิ่งเยอะก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเขาเรียกเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนักเตะมัน
า
อ่า
ทำให้แบบมันเจ็บง่ายมัน
กรอบ
อ่าแล้วแบบอยาก
กรอบ แล้ว season ที่แล้วแบบไปติดเก่งไง season ที่แล้วไปติดเก่งไปชิงไปชิงทุกถ้วยไง
ไปติดธงจะ
อ๋อ
เออแล้วจบ
บี้
ก็ตอบอ๋ออ่ะพี่อู๋ล่ะคะ
แล้วจบแล้วจบแล้ว
มาแล้วทีนี้มึงโดนบ้างแล้วล่ะ
ผมผมว่าอะไรนะ
อ้าวไม่คำถามจากหัวข้อพลอยไงว่าแบบคิดว่าเพราะอะไร
อ๋อ แมตช์แข่งมันมันเยอะไงในช่วงนี้ใช่ป่ะแล้วก็ นักเตะมันก็กรอบอย่างที่พี่ปาล์มบอกนั่นแหละ แล้วก็
อืม
มันแข่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรภาษาเจ็บมันก็คือ injury
ไม่ใช่ไม่ถึงไม่นักเตะพวกเกี่ยวกับเยาวชนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวไหมอ่ะตรงเล่นเยอะๆอย่างนี้
แม้ มีมีผล มันก็มีผลที่ทำทำให้นักเตะมันเจ็บเยอะไงก็
อ่า
หมายถึงพวกเยาวชนเหรอคะ
รุ่นใหญ่อะ
แล้วถ้าเกิดว่ารุ่นเล็กอ่ะ
small ไงพวก small
นี่สมองไอ้สัตว์สมอง
พวก small จะไม่ค่อยเจ็บพวกพวก big big มันจะเจ็บวัยห้าวเป้เนี่ยมันจะจะไม่ค่อยบาดเจ็บ
วัยห้าปี
อ่า อ่าอ่า
เราไปที่หัวข้อต่อไปเลยก็ได้อะของใครดี
เอาเรื่องของที่บอลโลกกฎ must have
ค่ะ อือหือ
อืม
กฎตรงนี้มองว่ามีปัญหามากน้อยขนาดไหนบังคับซื้อลักษณะแบบนั้น
ไม่แต่ผมอยากรู้ก่อนว่าตอนเนี้ยเขาเขาช่วยออกเท่าไหร่
พันหกแล้วก็ล่าสุดหกร้อย
หกร้อยเท่าไหร่
อืม
อีกประมาณอีกเป็นพันล้านอีกประมาณอีกเป็นพันล้าน ลงเยอะเหรอ
มาเรื่องของ must have ของพี่ปาล์มอืม
Must have อืม
ไม่ต้องรู้ไปหาข่าวอ่านไอ้เหี้ยเยอะแยะในเว็บอ่ะ
ตอนนี้
ไม่ขอถามก่อนอยากรู้ว่าเรื่องกฎมัด must have มันคืออะไรพี่
ก็เป็นกฎเรื่องของฟุตบอลโลกที่เหมือนกับกึ่งๆจะเป็นการบังคับซื้อแล้วเพื่อให้ประชาชนดูฟรีรัฐบาลก็ไม่อยากจะรับผิดชอบในการที่ต้องจ่ายตังค์ลักษณะแบบนั้นนะ
ค่ะ ก็คือเขารอเอกชน
ลักษณะแบบแล้วใครจะมาล่ะมันทำไม่ได้กำไรอยู่แล้ว
ใครเขาเออใครเขาจะโง่มา
ใช่ตอนสมัยก่อนเด็กๆเชียร์ทีมอะไรตอนนั้น
ผมเชียร์รังสิต
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ยช็อตแรงตกใจ
เฮ้ยดีดีดี ดีดีดี
ลูกศิษย์อาจารย์หนุ่ย ช็อต
ดีดี ไอสัตว์รับเขารับกันด้วยอะกูก็ไม่ทันไม่คิดว่าจะเขาจะเล่นเชียร์รังสิต
พลอยอ่ะคิดว่าจะได้ดูบอลโลกไหม
นี่เขาว่า soccer วะเนี่ย
ไม่มีไม่ใช่
ไม่มีใครเป็น soccer
แล้วคำว่า soccer ก็โดนไปแล้วมั้ง
เออ
ไม่ภาษาไทยไงภาษาไทยไม่พูดแล้วกันก็
อ๋อ
เออ
พอคิดว่ายังไงอ่ะเราก็ได้ดูอยู่แล้วไม่คือเรื่องเงินไม่ได้เล็กๆเพราะว่าเรารวย
รวยเฮียขิงรวย
อื
อื
เรา
ม
ม
เราเป็นคนมีฐานะใช้คำว่ามีฐานะดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเรารวยมันจะดูอวดเกินไป
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
อ่า
แล้วของพี่ต้องอ่ะพี่
ของของพี่ทำไมของพี่อะไร
ฐานะที่บ้านเป็นไงบ้าง
ถ้ากูมีตังค์กูไม่มาไม่มาไม่มา จริงๆกูจะมาทำไมดีลกันไว้ตั้งแต่เมษาเนี่ย
ใช่ เอาไปประเด็นต่อไปเลย
ค่ะเอาของพี่ต้องมางดีกว่า
ตอนมึงแล้ว นี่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 
คือ topic ของผมก็คือลิเวอร์พูลอยากได้เจ้าของสโมสรแบบไหนคนไหนจากประเทศไหนอะไรอย่างนี้ถูกไหม
อืม
อืม
อ่าคือผมคิดว่า เอฟ เอ จี เขาเขาทำไว้ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมผมเชื่อว่าข่าวนี้มันเหมือนกับเปิดให้คนมาร่วมหุ้นมากกว่าอาจจะไม่ได้ขาย
อืม
ไม่ได้ขายทั้งหมด
หรอก แต่ถ้าเกิดมีดีลข้อเสนอที่ดีมากๆเขาคงไม่ได้ปฏิเสธปัจจุบันเขาทำไว้ดีไงตั้งแต่ปี สองพันสิบ
ค่ะ
อืม
จนมาถึงนี้สิบสองปีก็เขาก็ทำให้เห็นว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
และเรื่องงบประมาณในการเสริมทัพอ่ะเขามีให้พอป่ะ
เพราะแฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่อยากได้พวกนายทุนกาตาร์ตะวันออกกลาง
ใช่
สำหรับผมผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากได้นะเพราะผมรู้สึกว่าฝั่งฝั่งทางนู้นเขาไม่ได้แบบว่าดูฟุตบอลจริงๆจังๆ
ไม่ต้องถึงกับรวยมากเอาพอดีพอดีหรือว่าเอาแบบรวยแบบแบบนิวคาสเซิลเลย
อืม
ผมไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ผมผมถึงบอกไงว่าผมไม่ได้อยากแบบไม่อยากได้ฝั่งตะวันออกอะไรอย่าง
ไม่
อ่า
เงี้ย
เอาเลย
ไอของนิวคาสเซิลอ่ะเจ้าของเขาติดอันดับเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยอันดับหนึ่งเลยถ้ารวยสุดตอนนี้อันดับหนึ่งเลยนิวคาสเซิลน่ะ
ใช่หรอ อ้าวเหรอ
พอๆชิงมันซูอ่ะ
ของบอยเจ้าของสโมสรนี่ติดอันดับเท่าไหร่ของโลก
ทำไมคิดอะไร
นี่บอกแล้วมันแสบแสบ
ชื่อชื่ออะไรนะเจ้าของชื่ออะไรนะ
ท็อตโบลี่ใครที่จะเขียนคำว่าท็อตโบลี่บนหัวไอ้โคตรโหด
อ๋อ
นี่ไงคนที่ได้เขียน
ไม่อิน
อืม อะไรกูกูยังไม่ได้มุกเหี้ยเลย
ชอบชอบ
เนื้อหาก็ไม่น่าพันในทางตลก
เออชอบเวลาพี่อธิบาย
บอลโลกนี่เราเชียร์ทีมอะไร
เอ้ยเชียร์รังสิตไง
โอ้ยซ้ำแล้วไม่เอาซ้ำนี่ช็อตช็อตไม่ได้นะ
อ๋อ เชียร์บราซิล
อ๋อ
ชอบบราซิลชอบ
บราซิล
ชอบนักเตะที่ลีลาการเล่นมันเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนโปรดถ้าทีมชาติบราซิลผมนี่ต้องเฟสเลยเพราะเป็นคนที่แบกกองกลางของบราซิล คือคาเซมิโร่อะในทีมชาติอะถ้าไม่มีเฟสแบกเล่นไม่ได้เลยนะ
อ๋อต้องคอยประคองถ้าแต่เห็นเฟซลงเนี่ยทีมมึงก็เล่นไม่ได้เลยนะ
คิดว่าเฟสยังจะได้ลงเป็นตัวจริงอีกเหรอ
โอ้แน่นอนเขาเป็นตัวแบกทีม
แล้วบูโน่กิมาเลสที่อะไรไม่เอาลงเลย
สำรอง
ไม่จริง
ติดติดกับสำรองไม่สำรอง
ใกล้ๆวัดด่านเลย
ใช่ใช่
ไม่ชัด ก็ถามว่าประกาศรายชื่อของผู้เล่นอังกฤษไปแล้วก็ถามว่าเห็นด้วยไหม
อืม อืม
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งกองกลาง
ทำไม
คาวินฟิลิป
อ๋อเพราะว่าเขาลงได้แค่นัดเดียว
อ๋อที่เขาลงลงมาเดียว
ใช่ผมคิดว่าเขาเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วเขาลงได้นัดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จอร์นซานโชอ่ะ
อ่ะสมควรแล้วที่ไม่ได้ไป
เอา
นาว
เพราะว่าเพราะว่าฟอร์มแบบหายไปเลยจากตอนที่อยู่ดอร์ทมุนด์แล้วมาแมนยูก็เล่นไม่ดี
ซื้อมาทำลายอ่ะ
แต่คนที่ที่อยากให้ติดจริงๆคืออีวานโทนี่กับจาร์ลอตโบเวนอยากให้เขา
อืม
เออจอร์นโบเว่นไม่ติด
ไปเยอะ
อ๋อ
อ่าสำหรับผมสำหรับผมอยากอยากให้อีวานโทนี่เนี่ยไปแทนมาคารัสฟอร์ดนะส่วนจาร์ลอตโบเวนผมคิดว่าอยากให้ติดแทนสเตอร์ลิง
อื ม
ส่วนตัวพี่พี่เชียร์ฮอลแลนด์
แล้วส่วนหัวเชียร์ที่ไหน
อุ้ย
ส่วนหัวก็เชียร์เออตายแล้ว
อะไรวะ
ปาไว้เลย
กินไม่ทันเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอเค ถ้าเกิดไม่มีแพ้ที่เหลือใช่ไหม ทีนี้ต้องทายคำบนหัวให้ถูก คือว่า
อ่า
อ่ะแล้วที่พี่หูก่อน
เด็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
เก่งว่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นย้ำหลายรอบ
เฮียไม่จริง
ไม่แล้วแล้วกูคิดว่ามึงรู้ว่า
ไอ้สัตว์เทปหน้าเอาหานะ
พี่ต้องอะค่ะพี่ต้องอะ
ไอ้เหี้ย
คำว่ารวย
เฮ้ย
เฮ้ยนะ ไอ้ก็ไม่เล่ามานะฉลาดมาก
ลอยอ่ะ
บอล
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเค
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังรออาหารมาเสิร์ฟสำหรับบทลงโทษแล้วก็อาหารดีๆสำหรับผู้ชนะ
บทลงโทษนี่นะคือให้กินอาหาร
ใช่คือคือเขาอยากคือโปรดิวเซอร์เราเนี่ยอยากให้เราจะรีวิวที่นี่ถ้า
โอ้
อ่า
อาหารแย่เราด่าเลย
เสียง
เราด่าก่อนแล้วค่อยกินได้ปะ
ไม่ได้ด่าร้านนะด่าคนเฮียโปรดิวเซอร์
เชิญมาเสิร์ฟได้เลยครับผู้ชนะสองคน
อันนี้คือผู้ชนะทั้งสองคนอ๋อ ต้องเท่กว่าเขานะ
อยากกินอ่ะ
โห
โอ้ยไม่
เห็นเส้นแล้วแบบเห็นเส้นแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ
ยังไงพี่
เออไม่ใช่
ไม่ใช่ เอ้ยอันนี้มันไวรัส
อ๋อคนละ ไวเลส
เอออันนี้เป็นสปาเกตตี้อะไร
เอาคนเดียวพอเหรอ
เบคอนผัดพริกแห้งปะ
เบคอนผัดพริกแห้ง
เดี๋ยวสอนวิธีกิน
ยังไงคะพี่ต้อง
นี่นี่นี่
มันมีวิธีสปาเกตตี้
ดูดูดูก่อน
อ่า
ยังไงคะ
คือเราเอามาปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ากินแบบฝรั่งเฮ้
เราม้วน
อ่
ม้วนม้วนขึ้นอย่างนี้
ย
า
คนอาจจะไม่รู้ไงวิธีการกินสปาเกตตี้ปุ๊บมาอย่างนี้แล้วก็เอาเข้าปาก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อันนี้ไม่ได้
อ่าเอาไม่ได้ไม่
ไม่ได้ไม่
นี่
ได้
ได้ไม่ได้ไม่ไม่ก็ไม่น่าด้วยไม่ควรทำด้วย
ต้องเข้ามาอย่างนี้ อันนี้ต้องมาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้อ่า
อ่า
อ่าเลย
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เข้าอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
อ่า
อ่า อ่าอูลอง เป็นไง
ต้องรับเค็มมาก เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยอร่อยป่ะ
อร่อยอร่อย
นี่แห้ง
มาแล้วครับสำหรับผู้โดนลงโทษนะครับ
อ่า
อันไหนคะ
อันไหนก็ได้เหรอพี่บอยอันไหนก็ได้เหรอ
อะไรนะครับ
อันไหนก็ได้เหรอ
พลอยพลอยลองกินแล้วบอกกล้องหน่อยครับว่าเป็นไงบ้างรสมันเป็นรสชาติอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเลยนะคือจะมีแต่เส้นกับพริกล้วนๆคือแบบคือแบบแห้งมาก
แล้วก็ ไม่มีเครื่องให้ด้วยประเด็นคือเลวตรงนี้แหละ
เป็นไงบ้างของบอย
อร่อย
อืมมันเขาไม่ได้ถามมึง
ใช่ใช่ขอบคุณขอบคุณเลย
ขอพริกแห้งเพิ่มได้ไหมคะ
เฮ้ยเอาไปพี่ให้
เผ็ดน้อยเหรอ
ไม่เผ็ดเหรอ
พลอยมันกินเผ็ดอยู่แล้วอ่ะโอ้โห
อืม
โอ้ นี่เป็นสปาเกตตี้ ที่ผสมพริกป่น
เผ็ด อ่านั่นเผ็ดถ้าไอ้นั่นเผ็ดอีกยี่นี่ต้องเค็ม
อืม
อ่าต่อไปพี่ปาล์มครับ
อืม
อร่อย
วาซาบินี่หว่า
อืม เขาตอนแรกนึกว่าชีส
อืม
ไอ้จัดใครบอกว่าอิตาลีกับญี่ปุ่นอยู่ด้วยกันได้ไม่ใช่
พี่อู๋ลองชิมให้หน่อยได้ไหมคะอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
แม่
ไม่อูเอาจริงนะมึงมึงร้อนเงินอะไรขนาดนี้นะมึงทำทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ้โหเราเขาชอบกินวาซาบิอ่ะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดลูกเรียนนานาชาติเหรอถามจริง
ได้รับเงินเยอะเลย
นะธรรมดาเหรอ
เฮีย
เดี๋ยวพลอยกับพี่ปาล์มจะนั่งดูเขากินกันอย่างอร่อยก็
ใช่
อืม
ขอตัวก่อนนะคะไปแล้วแค่นี้แหละไม่ต้องพูดอะไรน้ำลา
สวัสดีครับ